ครับวันนี้เราจะมาเก็บไข่นกกระจอกเทศครับผมพร้อมกับไม้คู่ใจครับผมเอาไว้นี่ครับผมเอาไว้ค้ำคอเวลานกมันดุนะครับผมอันนี้ เราจะไม่เข้าไปแบบมือเปล่านะครับผมเทคนิคของที่ฟาร์มเราทุกวันนี้เราใช้เป็นไม้งามครับผมไม้งามไว้ดันคอนะครับเพื่อที่จะกันนกเข้าวิ่งเข้ามาเตะเรานะครับถ้าเป็นไม้แบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปกระทุ้งกระทุ้งนะไม่อยู่ครับผมบางทีไม่อยู่เลยวิ่งเข้ามาเลยครับผมต้องใช้ตัวนี้ครับง่ามงัดคอไว้นะครับ ลองดูนะครับว่าเขาจะดูไหมแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับผมใครที่อยากจะเลี้ยงก็ต้องมีเทคนิคนะครับแต่ละฟาร์มแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เราก็จะเริ่มแล้วครับ ปฏิบัติการเก็บไข่นกกระจอกเทศครับผม ไปลูกไปไปไป ไปไป ไป ไป
เดี๋ยวเหยียบไข่นะ
ไปไป ไม่เอาไปอันไปไป ไปอันไปไป ไม่เอาครับไปอันไม่เอา ถ้าเป็นฟิลิปจะอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่วิ่งเข้าหาแน่ๆ
ถ้าฟิลิปรีบวิ่งใส่เลยนะฟิลิปวิ่งถือไม้นะ ถ้าเป็นฟิลิปนี่เรียบร้อย
นี่เป็นไง
ครับ
เก็บออกมาได้แล้วจ้า หวงจัง
โอ้หวงสุดๆมาดูอาการของฟิลิปมาพามาดูอาการของฟิลิปสมมุติว่าเอาแม่พันธุ์ใส่โอ้โหการเก็บไข่ฟิลิปน่าจะนี่เพราะว่าถ้าเขาเห็นเราถือไม้น่ะคือเตรียมพร้อมเลยน่ะ ดูอาการดู เห็นเราที ดู เห็นเราถือไม้ดู โน่น ยังไม่ได้ทำอะไรเลยน่ะ
ไม่เอาพอแล้ว อย่าไปกวน
เป็นไงไปเลี้ยงเองอ่ะ เสร็จครับผมแต่ละวันกวนแต่ลูกนกกวนแต่พ่อนกแม่นกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นนก เข้าไปถ่ายเลย
เป็นนกรุ่นนะคะ
อันนี้นก7 เดือนครับ เป็นนก7 เดือนที่เพิ่งเอาเข้ามาครับผมเมื่อคืน สดๆร้อนๆเลยครับผมก็เป็นลูกของชบาครับผม เป็นลูกของชบาพอดีลูกค้าก็ขายคืนนะครับผมก็ยังไม่ได้ส่งหรอกแต่น้องก็มีบาดแผลนิดนึงครับผม อันนี้ดูนกขนาดไซส์7 เดือนครับก็จะตัวประมาณนี้ครับโอ้โหตัวใหญ่ดีมากเลยครับผมดูไซส์นกครับผม แต่ตอนนี้น้องก็ยังตื่นอยู่นะครับตื่นคอกใหม่นะครับผม ตอนนี้ JT Farm ของเราก็มี ลูกนกกระจอกเทศนะครับ สายพันธุ์คอแดงแล้วก็คอน้ำเงินลูกผสมนะครับ อาจจะผสมทั้งแดงทั้งน้ำเงินทั้งน้ำเงินทั้งแดงผสมกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าของเราจะเป็นสายใหญ่ครับผมจะเป็นคอแดงพันคอน้ำเงินลูกผสมไปเลยนะครับผมแต่คอดำเราจะไม่เอาเข้าฟาร์มนะครับผมคอดำเราจะตีออกไปเลยครับผมเราจะใช้แต่พ่อแม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่ๆนะครับถ้าสำหรับเกษตรกรท่านใดที่อยากจะได้ลูกนกกระจอกเทศสายพันธุ์คอแดงคอน้ำเงินก็สามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับผมสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับแล้วฝากกดติดตามช่อง JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เพจ JT Farm นกกระจอกเทศเหมือนกันนะครับผมพิมพ์เข้าไปในเฟซ Facebook ก็จะเจอเป็นเพจครับผมแต่ถ้าจะพิมพ์ทาง YouTube ก็จะเป็นช่อง YouTube ของเรานะครับผม JT Farm ครับใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ